สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมนะครับ ดวงสิบเก้าวันดวงตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนถึงวันที่สองธันวาคมนี้นะครับเป็นเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงของผู้เป็นชาวลัคนากุมนะครับส่วนผู้ที่จะดูทั้งแบบลัคนาและก็แบบราศีนะครับก็จะมี การทำคลิปออกมาควบคู่กันนะครับทั้งลัคนาและก็ราศีนะครับ เป็นการแบ่งกลุ่มตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาว ลัคนากุมนะครับระยะดวงสิบเก้าวันตั้งแต่วันที่ วันที่สิบ สี่นะครับสิบสี่พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่สองธันวาคมนี้จะเป็นในรูปแบบใดนะครับมาดูในเรื่องของการงานก่อนนะครับว่าชาวลัคนากุมนั้นการงานจะส่งผลไปในทิศทางที่ใดนะครับไพ่ ไพ่อยากจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับชาว ลัคนากุมบ้างนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปในถึงในเรื่องของการเงิน นะครับ ไพ่ใบแรกให้กับชาวลัคนากุมนะครับแปด ถ้วยนะครับ Eight of Cups การ move ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนากุมในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับบางคนนั้นอาจจะมีการ เปลี่ยนที่ทำงานย้ายถิ่นฐานที่ทำงานเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีวางมือจากงานบางอย่างธุรกิจบางอย่างที่มันไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์ลงนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ Nine of Cups เก้าถ้วยนะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับพลังการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับที่มีเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจการงานที่จะเกิดความสำเร็จแม้บางเวลานั้นบางที ชาวลัคนากุมอาจจะมีการปล่อยวางหรือมีการละเลยไปบ้างบางช่วงบางเวลานะครับแต่ก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีเพราะมีความรับผิดชอบดูแลในทิศทางที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ส่งเสริมมองเห็นถึงในเรื่องของความสามารถนะครับอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรขึ้นมานะครับแต่การทำงานก็ย่อมมีอุปสรรคนะครับธุรกิจไม้เท้านะครับ Five of Wands ในเรื่องของความย้อนแย้งกันในจิตใจของตัวเองของชาว ลัคนากุมเองก็ได้นะครับหรือไม่ก็การทำงานร่วมกับคนอื่นๆอาจจะในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของแนวความคิดนะครับที่บางทีอาจจะไม่ได้เป็นไปในรูป ทางเดียวกันจึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยในเรื่องของการ เรียกกันประชุมกันบ่อยๆในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับเพื่อคุยกัน ระดมในเรื่องของความคิดเพื่อที่จะให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับความคิดเห็นแตกต่างย่อมมีนะครับแต่ว่าการคุยกันปรึกษาหรือการสรุปกันหาเหตุหาผลในทิศทางที่ดีก็จะไปสู่เป้าหมายในทิศทางที่ดีนะครับ Nine of Swords เก้าดาบนะครับอาจจะต้องมีเรื่องให้ขบคิดพอสมควรนะครับที่ช่วง ห้าสิบ เก้าวันนี้ที่ชาว ลัคนากุมนั้นอาจจะมีเรื่องให้คิดต้องไตร่ตรองนะครับอาจจะด้วยเรื่องความแตกต่างในเรื่องของความคิดเห็นอะไรก็ตามแต่หรืออะไรที่มันเป็นปัญหายุ่งยากเข้ามานะครับก็จะทำให้ต้องขบคิดต้องไตร่ตรองเพื่อที่จะหาแนวทางวางอะไรที่มันให้ไปสู่ของเป้าหมายของความสำเร็จนั่นเองนะครับ และก็ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นด้วยความเป็น The Empress นะครับความสำเร็จความมั่นคงทิศทางที่ดีก็จะมีเข้ามานะครับแต่อาจจะต้องทุ่มเทในเรื่องของการใช้ความคิดมากสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้เพื่อที่จะให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นความยุ่งยากนะครับเพื่อไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำตำแหน่งธุรกิจต่างๆธุรกิจส่วนตัวนะครับการค้าพาณิชย์ใดๆนะครับหรือการเป็นอาชีพเกี่ยวกับ เกษตรกรรมนะครับที่ทำให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็จะ นำในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของ อะไรที่จะมาสร้างคุณภาพศักยภาพในเรื่องอาชีพการงานนั้นเพื่อ ให้เกิดประสิทธิภาพมีเกิดผลผลิตในทิศทางที่ดีนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเทสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับ ก็ไปไปต่อมา Two of Swords ธุรกิจออนไลน์นะครับที่จะสร้างรายได้รายรับในทิศทางที่ดีมีความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับงานธุรกิจการสื่อสารใดๆนะครับการธุรกิจออนไลน์การค้าแต่อาจจะต้องใช้อาศัยในเรื่องของการตัดสินใจสักนิดหนึ่งนะครับที่ชาวลัคนากุมนั้นอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความรู้ความเข้าใจมากพอสมควรนะครับเพื่อให้มีความฉับไวในเรื่องของการตัดสินใจบางทีถ้าเราลังเล นะครับการตัดสินใจอะไรออกมาไม่เฉียบขาดไม่ทันกับเหตุการณ์ก็จะทำให้เสียโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้ทำความเข้าใจ ในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เรามีความชำนาญและก็พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรที่มีเข้ามาในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับซึ่งอาจจะต้องอาศัยความแม่นยำพอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับที่ต้องอาศัยความตัดสินใจที่รวดเร็วและก็ตรงนะครับก็จะได้ไม่ผิด ไม่ได้ตัดสินใจอะไรผิดพลาดออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดออกไปก็ส่งผลเสียหายได้รวดเร็วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบรู้ทำความเข้าใจกับธุรกิจที่เราทำอย่างโจ่งแจ้งอย่าง เต็มเปี่ยมนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจอะไรออกมาได้รวดเร็วและก็ทันกับเหตุการณ์ นะครับแล้วก็ Two of Cups สองถ้วยนะครับการทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยความรักด้วยความใจใส่เรียนรู้อะไรและก็พลังสามัคคีของคนในงานในทีมงานหรือในหุ้นส่วนอะไรนะครับก็ได้รับพลังที่ดีในการที่จะส่งเสริมนะครับการเติบโตในเรื่องของการงานธุรกิจที่ทุ่มเท ก็เกิดความมั่นคงเข้ามาในทิศทางที่ดีความสมดุลในเรื่องของการงาน ก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับความเหมาะสมพลังของคนรักหรือพลังแห่งความรักก็เป็นพลังที่ดีที่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้การงานธุรกิจ การบริหารดูแลการงานของท่านนั่นเป็นพลังที่ดีที่จะไปสู่ความเติบโตความสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วก็ความเป็นเดอะซัน นะครับเข้ามาไพ่ที่ดีที่สุดนะครับขึ้นชีวิตที่สดใสในเรื่องที่จะไปสู่ของความเติบโตการงานของชาว ลัคนากุมภ์นะครับก็ถือว่าการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงนะครับ โดยไพ่ใบสุดท้ายใบที่เก้านะครับ King of Wands ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของเรื่องของการงาน ที่ดีโดยเฉพาะนะครับไพ่ใหญ่ สองใบขึ้นมาในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The Empress นะครับความสำเร็จความมั่นคงความเติบโตที่เกิดขึ้นนะครับและก็การงานใดที่เกิดขึ้นธุรกิจงานส่วนตัวก็เป็นความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการพิจารณาบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมองเห็นถึงความรู้ความสามารถที่ดีนะครับแล้วก็จากผลงานที่ผ่านๆมาก็ส่งผลให้ชาวลัคนากุมภ์ได้รับผลตอบรับในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็พิจารณาในเรื่องของการเลื่อน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือธุรกิจที่ทำส่วนตัวนะครับก็มีความเติบโตขยับขยายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีการคืบหน้าด้วยการ เพิ่มธุรกิจหรือขยับขยายต่อยอดไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าทุ่มเทอย่างเอาใจใส่นะครับใครที่ผ่านมาถ้าธุรกิจของท่านหรือการงานของท่านนั้นมีความยุ่งยากนะครับประสบกับอุปสรรคปัญหาที่มันเป็นเรื่องยากเติมเต็มให้กับการงานหรือธุรกิจของท่านได้ไม่เต็มที่นะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับอะไรที่มัน เป็นความยุ่งยากก็จะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับความสำเร็จเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะมั่นคงต่อไปนะครับกับอนาคตที่สดใสด้วยความเป็น The Sun ความเป็น The Empress นะครับไม่ใช่แค่สำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้นเพียงสิบเก้าวันนะครับแต่ว่าอนาคตของความมั่นคงนะครับโดยความเป็นเลขสิบสอง ดาวที่อยู่บนมงกุฎนะครับก็เป็นช่วงระยะตลอดทั้งปีนั่นเองกับสิ่งที่เกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ เก้า วันนี้นะครับให้ชาวลัคนากุมนะครับไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะของไพ่เสียก็มีเพียงสองใบเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการที่ต้องทุ่มเทในเรื่องของความคิดมากสักนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่คิดให้ปวดหัวไม่ใช่คิดให้เสียสุขภาพนะครับแต่เป็นการคิดไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลกับหลายๆฝ่ายนะครับที่อาจจะเข้ามารวมกันกลุ่มเป็นการเสนอในเรื่องของความคิดเห็นเพื่อที่จะคิดไตร่ตรองแล้วก็พิจารณานะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะออกมาในด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีความสามัคคีที่ดีต่อกันนะครับการตัดสินใจอะไรก็ออกมาในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานของชาวลัคนากุมในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ต้องอาจจะต้อง เหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งในการที่จะต้อง ทุ่มเทในเรื่องของการประชุมกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆเพื่อหาแนวทางในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อให้เป้าหมายของแต่ละฝ่ายนั้นตรงปุ่มตรงเป้าหมายที่เป็นแนวเดียวกันนะครับก็จะเกิดความสำเร็จ ขึ้นทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าชาว ลัคนากุมนั้นการเงินจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะป้องกันดูแลในเรื่องของการเงินของท่านนั้นให้มีความมั่นคงปลอดภัย ในทิศทางใดบ้างนะครับการเงินเก้าไม้เท้านะครับ Nine of Wands นะครับการยืนหยัด ดูแลปกป้องในเรื่องของการเงินนะครับที่บางคนอาจจะที่ผ่านมาสภาวะของทางการเงินอาจจะไม่ค่อย จะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับอาจจะอยู่ในปัญหาที่เข้ามาด้วยความ วนวนเวียนเวียนนะครับแต่ไม่มีรายจ่ายอะไรที่ต้องจ่ายออกไปซ้ำๆเดิมๆอยู่นะครับบางทีก็ไม่อยากจ่ายก็มีเข้ามาแต่ต่อไปนี้นะครับความเป็นสีเหรียญนะครับจะมีการได้เก็บได้ออมมากยิ่งขึ้นเงินที่เข้ามานะครับก็จะทำให้มีเหลือเก็บเหลือใช้ไปสู่ของความมั่งมีสีสุข นะครับ Four of Pentacles สี่เหรียญนะครับก็ท่านจะรู้จักในเรื่องของการหวงแหนในเรื่องของการเงินมากขึ้นมา เป็นพิเศษในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับซึ่งบางทีผ่านๆมานั้นบางทีชาวลัคนา กุมนะครับอาจจะใช้จ่ายอะไรง่ายที่อาจจะไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บในเรื่องของการเงินก็ได้นะครับบางทีจ่ายไปแล้วก็มารู้สึก เจ็บใจในทีหลังก็ได้นะครับแต่ตอนนี้สิบเก้าวันนี้อาจจะคิดคำนึงในเรื่องของการหวงแหนในเรื่องของการเงินมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับมองเห็นคุณค่าของการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนั่นเอง Temperance นะครับเงินที่เข้ามาไปสู่ของความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับที่จะสู่ของการมีเงินมีทองมีเก็บต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับบางคนที่เคยได้รับบาดเจ็บในเรื่องของสภาวะทางการเงินนะครับก็ต่อไปก็ความสมดุลจะถูกปรับให้อยู่ในที่ทางที่เหมาะสมที่ดีที่ควรนะครับรายได้เข้ามาที่เคยจ่ายอย่างฟุ่มเฟือยก็จะอยู่ในช่วงของการควบคุมในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็ The Magician นะครับการสร้างรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะการ ทำงานอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดใช้วาจาการสื่อสารนะครับอาชีพอะไรก็ตามที่สร้างรายได้ในทิศทางที่ดีที่เกี่ยวกับคำพูดคำจานะครับ นักวิทยากรนักพิธีกรอะไรต่างๆหมอดูหมอดูอะไรก็ตามนะครับการงานเกี่ยวกับทางด้านสื่อสารใดๆนะครับก็เป็นพลังที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็ส่งมาในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเงินเข้ามานะครับ รายได้รายรับที่มีค่อนข้างสูงเข้ามา มาเติมนะครับ ก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่ไพ่อาจจะเตือนในไพ่ใบสุดท้ายในเรื่องของการเงิน นะครับที่ เงินเข้ามา แล้วก็อาจจะมี ผู้ไม่ประสงค์ดีในเรื่องของเงินทองหรือทรัพย์สินของท่านนะครับเจ็ดดาบ Seven of Swords นะครับที่ชาวลัคนากุมนั้นอาจจะต้องระมัดระวังด้วยในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับผู้ไม่ประสงค์ดีในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินของท่านนะครับที่ปรารถนา อยากจะใช้กลอุบายหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียเงินทองได้นะครับหรือในเรื่องของความเผลอเรอที่ต้องระมัดระวังนะครับที่ชาวลัคนากุมเองนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าเงินหรือทรัพย์สินของท่านที่อยู่ที่บ้านหรือการพกติดตัวอะไรก็ตามแต่นะครับก็ให้มีความรอบคอบนะครับเพื่อความปลอดภัย การที่จะหลับจะนอนในแต่ละวันก็ปิดบ้านประตูให้แน่นหนาให้มีความรัดกุมรอบคอบนะครับไม่เผลอเรอในเรื่องของการที่ วางทรัพย์สินของมีค่าหรืออะไรที่เป็น ประดับประดาของตัวเองแล้วก็มีการถอดออกวางอะไรก็ตามแต่นะครับในการไปจอดรถในตลาดที่ต่างๆที่ต้องระมัดระวังของมีค่าก็ไม่ควรใส่ไว้ในรถนะครับเพราะอาจจะเป็นที่ล่อแหลมนะครับเวลาเราเดินอะไรไป นะครับ บางทีก็ พก สินทรัพย์สินเงินทองที่มันอยู่ในสภาวะที่ล่อแหลมที่ทำให้ผู้อื่นประสงค์จ้องตาอยากจะที่อยากจะได้ก็ได้เช่นกันนะครับพ่อค้าแม่ขายก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะผู้เข้ามาสร้างสถานการณ์ของการเล่ห์เหลี่ยมอะไรที่เข้ามาหลอกล่อท่านได้นะครับบางทีอย่างที่เราจะเห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับบางทีลูกค้าที่ไม่ หวังดีต่อเรานักหวังที่จะได้ทรัพย์สินอะไรของเรานะครับบางทีก็จ่ายไปธนบัตรอีกใบหนึ่งแต่เป็นบอกว่าเป็นธนบัตรอีกใบหนึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับซึ่งทำให้ท่านเสียหายเสียเงินทรัพย์สินได้หรือพ่อค้าแม่ค้าที่มีการวางกระโปรงกระเป๋าตรงกระเป๋าตังเอาไว้ในที่ที่อาจจะดูล่อแหลมไม่ค่อยปลอดภัยนะครับบางคน ที่เกี่ยวกับ อาชีพค้าขายนะครับบางทีที่เคาน์เตอร์เก็บเงินนั้นบางทีก็ โดยเฉพาะคนที่บางทีอยู่คนเดียวนะครับที่ไม่ค่อยมีความปลอดภัยบางทีมีพวกเข้ามาสร้างสถานการณ์คนหนึ่งหลอกล่อให้เราไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็มีการปล่อยวาง ห่างไกลจากเคาน์เตอร์เก็บเงินอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ก็อาจจะมีเข้ามาสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกว่าเบี่ยงเบียนความสนใจของเราก็เป็นการให้เราเผลอเรอและก็อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาฉกฉวยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของเราได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องยืนหยัดปกป้องในทิศทางที่ดีนะครับไปอาจจะทำให้ท่านบาดเจ็บได้ถ้าท่านไม่ระมัดระวังนะครับไปก้าวไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทุ่มเทเอาใจใส่พอสมควรดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับไม่ว่าใครจะเข้ามาสร้างสถานการณ์อะไรก็ให้อยู่ในใจที่มีสมาธิอยู่เสมอนะครับแล้วก็การทำอะไรก็ตามต้อง เมื่อถอดออกจากร่างกายแล้วก็ต้องรีบเก็บคืน สู่ร่างกายของเรานะครับกับใส่กระเป๋าคืนใส่ อะไรก็ตามแต่ที่เราถอดวางเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการให้ผู้อื่นดูแลในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของเราอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางคนนั้นมักจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับที่หมอพบหมอเห็นคนใกล้เคียงมักใกล้เคียงนะครับที่มักจะเจอขึ้นด้วยการไว้วางใจนะครับโดยเฉพาะคนที่สนิทมากที่สุดนั้นแหละเป็นที่ไม่ค่อยปลอดภัยนักนะครับบางทีก็ไว้ใจจนเกินไปให้ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของบัญชีเรื่องของเงินทองนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเข้าไปดูแลด้วยความไว้วางใจนั่นเองนะครับมารู้อีกทีหนึ่งก็ถูกยักยอกถูกถ่ายเทออกไปยากที่จะกู้คืนมาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับไพ่ใบสุดท้ายซึ่งเกี่ยวกับการเงินที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่อาจจะเตือนในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการเงินและก็ทรัพย์สินของท่านนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงนี้การเงินก็จะไหลมาในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับ กับไพ่สามใบตรงกลางนะครับที่ขึ้นมาด้วยความเหมาะสมความสมดุลในเรื่องของการเงินที่จะสร้างรายได้รายรับดึงดูดเข้ามาในทิศทางที่ดีเกิดความคล่องตัวในเรื่องของการเงินแล้วก็มีการดูแลใจใส่ให้เกิดความสมดุลแล้วก็มีเก็บมีใช้รู้จักเก็บออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ไปสู่ของความมั่นคงทางการเงิน ให้กับชาวลัคนากุมในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาว ลัคนากุมนะครับโดยคร่าวๆนะครับความรักจะเป็น อย่างไรบ้างในช่วงสิบเก้าวันวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่สองธันวาคมนะครับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความสมดุลนะครับความคู่ควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่จะเกิดขึ้นให้กับชาว ลัคนากุมในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับ แล้วก็แปดดาบ Eight of Swords นะครับสถานการณ์อะไรที่บางทีสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นกับ ชาว ลัคนากุมนะครับแล้วก็การปรับสมดุล Two of Pentacles นะครับการที่จะให้ สภาวะของความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมอาจจะต้องทุ่มเทเพื่อให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันอึดอัดที่มันกดดันนะครับ แล้วก็ Six of Cups หกถ้วยการหวนกลับอะไรเก่าๆที่อาจจะหวนกลับเข้ามาให้กับชาว ลัคนากุมนะครับคนรักเก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆที่อาจจะวกกลับมาสร้างสถานการณ์ ให้ เป็นความรักเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเปลี่ยนจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นคู่รัก แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นคนที่โสดบางคนนะครับก็ยังรักอยู่ในเรื่องของความโสดนะครับก็ยังไม่ปรารถนาหรือบางทีก็หาใครที่ถูกใจยากนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบพอสมควรที่จะให้เกิดความรักขึ้นนั้นถ้าหากว่ายังไม่มีที่ดีๆที่จะพบจะเจอไม่ตรงสเปคก็ยังอยู่กับความเป็นโสดต่อไปนะครับอย่างคู่ควรของความเหมาะสมของความเป็นโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับบางคนนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการได้พบรัก เก่าๆที่มีเข้ามานะครับรักที่เคยจางหายกันไปแล้วนะครับอาจจะกลับมาฟื้นให้ถ่านไฟเก่าคลุกรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับหรือพบกับเพื่อนเก่าๆที่เคยคบกันสนิทกันแบบเป็นเพื่อนในตอนในอดีตนะครับที่อาจจะมาพบเจอกันและก็อาจจะสร้างสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวแบบหนุ่มสาวขึ้นในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับในช่วงสถานการณ์ สิบเก้า วันนี้นั้นบางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาไม่ค่อยสร้างความแน่ใจให้เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับบางคู่บางท่านแล้วก็ทำให้ไม่เกิดให้เกิดความอึดอัดขึ้นบางคนก็ไม่แน่ใจว่าความรักความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงหรือไม่นะครับก็อาจจะคิดแล้วก็ปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความเหมาะสมขึ้นบางคน นั้นที่แต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วนะครับบางทีก็ไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ว่าจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีการตัดสินใจในเรื่องของทำให้ถูกต้องตามหลักนิติธรรมเกิดขึ้นนั่นเองก็ให้ถูกต้องตามกฎหมายก็อาจจะนำกันไปจดทะเบียนสมรสเพื่อให้มีความมั่นคงที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือคนที่คบอยู่บางคนบางท่านนะครับอาจจะมีการตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะไม่มีในเรื่องของการแต่งงานนะครับแต่อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันการที่จะไป จดทะเบียนสมรสเพื่อให้เกิดความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของการตัดสินใจที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ที่มีปัญหาในช่วงนี้นะครับ แม้จะมีอะไรเข้ามาสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นั้นก็พยายามที่จะปรับสมดุลนะครับเพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับอาจจะบางคนก็รู้จักสงบนิ่งในทิศทางที่ดีนะครับอยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเองนะครับไม่ กระวนกระวายไม่สร้างปัญหาเพิ่มเติมไม่เกิดขึ้นนะครับเมื่ออะไรเป็นอุปสรรคปัญหาที่มันรู้สึกว่าทำให้เกิดความ ไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะเก็บตัวในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อสงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็เมื่ออารมณ์ดีๆแล้วใจเย็นแล้วก็จะกลับมา ทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับปรับสมดุลให้เกิดขึ้นให้เหมาะสมแล้วก็คุยกันด้วยภาษาดอกไม้ภาษารักภาษาความเข้าใจนะครับและทุกอย่างก็จะเกิดความยุติธรรมความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันอึดอัดนะครับก็ได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในช่วง สิบเก้า วันนี้ของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับหรือคนที่คบกันก็ตามนะครับที่บางทีอาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นแรง กดดันให้เกิดขึ้นในการคบกันหรือในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักพูดจาภาษา ความเข้าใจในทิศทางที่ดีเพื่อให้ความสมดุลนั้นเข้ามาเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับแต่จะต้องใช้ความพยายามทุ่มเทสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะเกิดไปในทิศทางที่ดีกับความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับและก็นี่ก็คือ โดยพอประมาณนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรัก ในช่วง สิบเก้า วันนี้ของชาวลัคนากุมนั่นเองนะครับก็ขอให้ชาวลัคนากุมทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแต่ว่าไม่มีใครเข้ามารักเราก็อย่าลืมนะครับรักตัวเองไว้ ก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขสดใสเบิกบานในทุกๆวันนั่นเองนะครับขอบคุณครับ